ขั้นตอนคือหนึ่งใส่มาม่าเข้าไปในนี้
มาม่าที่ลวกแล้วเหรอครับ
ครับ
ครับ
แล้วใส่อะไรอีกบ้างครับ
สองเราต้องใส่
เออ
เราต้องใส่
ต้นแต่ว่าพอสะพาน
พริกก่อนเลย
ไอ้พอสะพาน
อ๋อเพื่อให้พริกมันเข้ามาม่าเหรอ
ไปทางไหนกันก็คือเราก็ขับมอไซค์
ครับ
อืม
ไปถึงต้นล็อกล็อกยังอ่าไปทางวัดเหมือนเดิม ได้
ในที่นี้ผมไม่ใส่หมดนะครับ
อืม
เราให้คลุกจนมาม่ามันเข้ากับพริกก่อน
ครับ อ่า
ส้มนี้ไว้สำหรับกินนะครับ
อ่าได้ผมว่ากันนั้นแหละ
ต่อไปใส่อะไรครับ
สาม ต่อไป เราใส่ฮอทดอกปูอัดและหมู ให้หมดเลย
อืม อ่า เออ
แล้ว
แล้วใส่กะหล่ำปี
ชอบมากใส่มากเหรอครับ
ครับ
ครับผม
ชอบมากใส่มาก ผมไม่ค่อยชอบเลยผมใส่มากใส่น้อย
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยว เราก็ใส่น้ำพริกอีกได้ เราใส่ ผมหมายถึงผงเราใส่ผงอีกได้
อ่าเดี๋ยวไปฝาก อ่าวันที่สิบออกออกออกตัวไปตายแต่ว่าไม่ไม่ถึงกันนักนะ อ่า
เสร็จเสร็จหรือยังครับ
สิบเลยผมไม่นอนนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วจัดใส่จานเหรอ
ได้
ครับ
ดีอร่อยแล้ว แต่ไปเว้นเว้นแต่ว่าแต่ว่าแหละ เออ ได้ครับอ่าแต่ว่าเพื่อนกันนัดเจอกันที่นี่นะนางหวังหวังหวังแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเออปึ๊บปึ๊บดีดี
มันอาจจะหกหน่อยครับ
อืมมันเยอะไปต้องใส่จานอีก ต้องเตรียมจานที่มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ครับ แต่นี่ก็พอใส่ได้แล้วครับ
โอเค โอ้หน้าตาน่ากินจัง เนี่ยดูหน้าตาใกล้ๆสิ โอ้ น่ากิน
อืม ได้ได้
โอเคครับหมดแล้วครับ